เจ้าจู่ๆก็พบว่าศิษย์หญิงทั้งเจ็ดของเจ้า ต่างก็อาจกลับมาจำความทรงจำในชาติที่แล้วได้ พวกนางดูเหมือนจะรู้สาเหตุที่ทำไมนิสัยของเจ้าถึงเปลี่ยนไปในชั่วข้ามคืน และรู้ด้วยว่าศิษย์น้องชายที่พวกนางรักและเอ็นดู ในอนาคตจะทรยศสำนัก สุดท้ายจะใช้เลือดของศิษย์หญิงทั้งเจ็ดและคนในสำนักทั้งหมดเป็นเครื่องสังเวย และก่อนตายพวกนางก็ได้สติ ที่แท้คนที่พวกนางเกลียดที่สุดก็คือเจ้า คอยปกป้องพวกเขาอย่างเงียบๆ แต่ตอนนี้มันสายเกินไปแล้ว ในวินาทีที่เจ้าลืมตาขึ้น ได้ยินเสียงที่คุ้นเคยดังข้างหู เฉินตู่ ขโมยหินศักดิ์สิทธิ์ร้อยบุปผาของเจ้าสำนัก หลินเหิงเห็นกับตา จับได้คาหนังคาเขา เจ้ารับสารภาพหรือไม่ ในตอนนี้ต่อหน้าฝูงชน พี่หญิงรองของเจ้าม่อชิงจู เมื่อแววตาที่เคยรังเกียจเจ้า กลับกลายเป็นใสซื่อ รีบเข้ามาขัดขวางว่าท่านผู้อาวุโสผู้บังคับใช้กฎ เรื่องนี้เป็นเรื่องเข้าใจผิด น้องชายของข้าไม่ได้ทำผิด หลินหัง พวกเขาเข้าใจเฉินทูผิดหมดแล้ว พวกเขาน่าจะฟังคำอธิบายของเขา ม่อชิงจูรีบเข้าไปพยุงเขา พร้อมกับมองด้วยความไม่พอใจไปยังคนที่ก่อเรื่อง หลินหังที่ยืนอยู่ข้างๆ ไปให้พ้น เขาสะบัดมือม่อชิงจูออก ชาตินี้ข้าจะไม่ทนอีกต่อไปแล้ว ถ้าไม่งั้นพลังทั้งหมดนี่จะมีไว้ทำไม เอาไปให้หมากินหรือ ให้หมากินยังได้มันกระดิกหาง ศิษย์น้องม่อชิงจูได้ยินเจ้าด่าให้นางไสหัวเป็นครั้งแรก ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน ยิ่งไปกว่านั้นการเห็นสายตาเย็นชาของเจ้าทำให้นางหวาดกลัว ฉันยืนนิ่งอยู่กับที่ครู่หนึ่งไม่รู้จะทำอย่างไร เจ้าก็กลับชาติมาเกิดใหม่เช่นกันหรือ แล้วเจ้าจะฆ่านางหรือ อย่าเรียกข้าว่าศิษย์น้อง ข้าไม่ใช่ศิษย์น้องของพวกเจ้าน้ำเสียงของเจ้าดูเรียบเฉยมาก ม่อเชิงจูดูเหมือนจะพูดอะไรบางอย่างแต่ก็หยุด ความรู้สึกเจ็บปวดแล่นริ้วขึ้นมา แต่การเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันนี้ทำให้ผู้อาวุโสฝ่ายบังคับใช้กฎหมายถึงกับสับสน แกเป็นแค่ผู้ต้องหายังกล้าพูดจาอวดดีแบบนี้อีก สีหน้าที่เคร่งขรึมก็แข็งค้างไปเล็กน้อย เข้าใจผิดแล้ว เมื่อกี้เจ้ายังมาเป็นพยานให้หลินหังอยู่เลย ทำไมตอนนี้ถึงเปลี่ยนข้าง สีหน้าเยาะเย้ยของหลินหังเมื่อเห็นดังนั้น หลังจากฉากนี้ทุกคนก็ตื่นตระหนก ไม่นะ พวกมันกลับมาเกิดใหม่แล้ว ไม่นะ ในชาตินี้ใครจะเชื่อเขา แล้วเขาจะไต่ขึ้นไปถึงจุดสูงสุดได้อย่างไร ผ่านด่านบรรลุสวรรค์ ความตื่นตระหนกในใจของเขาท่วมท้นถึงขีดสุด ม่อเชิงจูถึงกับพูดไม่ออกไปชั่วขณะ จากนั้นก็กัดฟัน พูดว่าท่านผู้อาวุโสฝ่ายบังคับใช้กฎ เรื่องนี้เป็นเรื่องเข้าใจผิดจริงๆ ข้าพเจ้าเพิ่งพูดจบ ก็ได้ยินเสียงของท่าน ท่านผู้อาวุโสฝ่ายบังคับใช้กฎ ข้ารับสารภาพ ศิษย์น้อง ม่อเชิงจูร้อนใจ ทำไมเจ้าถึงรับสารภาพ เจ้าจะโดนกักบริเวณลงโทษนะ แล้วไง เมื่อเทียบกับเรื่องนี้แล้ว คำขอร้องของพี่ชายยังทำให้ข้ารู้สึกขยะแขยงมากกว่า ศิษย์น้อง เจ้าไม่ได้ผิด เจ้าไม่ควรยอมรับผิด ม่อชิงจูห้ามปรามไม่สำเร็จ หลังจากนั้นก็เดินไปหาหลินหังด้วยความโกรธ ไปกับข้าไปสารภาพผิดกับท่านอาจารย์ จัดการเรื่องศิลาเสียนไปว่า นางเป็นคนอยู่ที่นั่น การเปลี่ยนแปลงของพี่หญิงรองม่อเชิงจูแบบนี้ทำให้หลินเหิงตกใจมาก ม่อเชิงจูควรจะปกป้องข้า เชื่อใจข้าโดยไม่มีเงื่อนไข ไม่ใช่เฉินทู ข้ารับเรื่องทั้งหมดนี้ไม่ได้ ถ้าไม่เช่นนั้นสิ่งที่เป็นของข้าจะถูกเจ้าแย่งไปหมด คำตอบของเขาคือเสียงคำรามอย่างโกรธแค้นของม่อชิงจู อย่าเรียกข้าว่าศิษย์พี่ คิดถึงศิษย์น้องที่พวกเรารักใคร่กลับกลายเป็นปีศาจ พวกเขาล้วนเป็นผู้สมร้ายทำลายล้างเต้าเทียนจง หล่อนเกลียดความโง่เขลาของตัวเอง ในขณะเดียวกัน ยื่นมือข้างหนึ่งไปทางหลินหังอย่างเย็นชา เจ้ากล้า ผู้อาวุโสฝ่ายบังคับใช้กฎหมายถึงกับงงงัน พวกเจ้าคิดว่าศาลบังคับใช้กฎหมายเป็นที่ไหนกัน ห้ามศิษย์ในสำนักต่อสู้กัน พูดจบก็ผลักม่อชิงจูออกไป ม่อชิงจูไม่ยอมอย่างยิ่ง ผู้อาวุโสฝ่ายบังคับใช้กฎหมาย ท่านฟังข้าอธิบายก่อน อธิบายอะไร เด็กเล่นอะไรกัน ผู้อาวุโสผู้บังคับใช้กฎหมายโกรธจนความดันขึ้นสูง ม่อเชิงจูกบกรามแน่น รู้ว่าหลินหังต้องมีปัญหาแน่ๆ ตอนนี้กลับถูกผู้อาวุโสผู้บังคับใช้กฎหมายขัดขวาง รู้สึกอึดอัดจริงๆ คิดถึงเฉินทู ชาติที่แล้วฉันผ่านอะไรมามากมาย ยังไม่มีใครเชื่อเขา ช่วยเหลือเขา ตรงกันข้ามพวกเขากลับทำร้ายเขาทั้งขึ้นทั้งล่อง น้ำตาของหล่อนไหลรินไม่หยุด ไม่รู้ว่าสำนึกผิดหรือเสียใจ ร้องไห้ทำไม ถึงแม้เจ้าจะเป็นศิษย์เอกของประมุข ก็ไม่สามารถดูหมิ่นกฎของสำนักได้ เสียงเย็นชาของผู้อาวุโส ผู้บังคับใช้กฎดังขึ้นอีกครั้ง ในขณะเดียวกันนั้นเอง กระแสพลังอันบ้าคลั่งก็กวาดผ่าน ผลักผู้อาวุโสผู้บังคับใช้กฎกระเด็นออกไปในพริบตา ปรากฏว่าเป็นไปเหมยหวินที่เสด็จมาด้วยตนเอง จากนั้นนางก็วาบหายไป ร่างในชุดขาวดุจเทพเซียน ก็มาปรากฏตัวข้างๆ เจ้า เธอได้เกิดใหม่แล้ว ดังนั้นเธอจึงปล่อยวางทุกสิ่งในมือ และรีบมาจัดการเรื่องนี้ทันที แม้แต่สายตาที่มองเจ้าก็เปลี่ยนไปแล้ว ทูหนี ท่านเจ้าสำนักโปรดระวังคำพูดด้วย ข้าไม่ใช่ศิษย์ของท่านอีกต่อไปแล้วน้ำเสียงของท่านมันจืดชืด แค่คำว่าท่านเจ้าสำนักทำให้ไปมาวินเจ็บปวดหัวใจอย่างมาก พักเรื่องนี้ไว้ก่อน ผู้อาวุโสผู้บังคับใช้กฎ เรื่องนี้เป็นความเข้าใจผิดจริงๆ ข้าจะออกมาพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของทูเอ๋อด้วยตัวเอง เจ้าพอใจหรือไม่ ไม่กล้าครับ สีหน้าของอาจารย์หลินเหิงซีดเผือด ดูเหมือนว่าท่านอาจารย์ก็ได้กลับชาติมาเกิดใหม่แล้ว แบบนี้แล้วจุดจบของเขาก็คงยากที่จะคาดเดาได้ไสหัวไป ไปเหมาหวินลงมือซัดหลินหังกระเด็นออกไป อย่าเรียกข้าว่าท่านอาจารย์ ข้าไม่มีสิทธิ์อย่างเจ้า หลินหังตื่นตระหนกอย่างที่สุด กลิ้งแล้วคลานลุกขึ้น ตอนนี้มันไม่ใช่คู่ต่อสู้ของท่านอาจารย์แล้ว ร้องให้พูดว่าท่านอาจารย์ ต้องเป็นเรื่องเข้าใจผิดแน่ๆ โปรดฟังข้าอธิบายด้วยไสหัวไป ไปเย่าหวินกลายเป็นคนเย็นชาอย่างมากชาติที่แล้ว หลินหังผนึกพวกมันไว้ในวงเวทเพื่อให้พวกมันเป็นเครื่องสังเวยเลือดชา ยังจำได้ดี ถิงจู้ จองจำให้สารเลวนี่ไว้ที่ซื่อกั้วใน หากไม่ได้รับอนุญาตจากข้า ห้ามใครปล่อยมันออกมา หล่อนไม่ได้ต้องการให้หลินเหิงตาย แค่อยากทรมานเขาอย่างสาหัส เพื่อให้หลินเหิงได้ลิ้มรสความเจ็บปวดแสนสาหัส ค่ะ ท่านอาจารย์ และดูเหมือนจะได้เกิดใหม่แล้วด้วย หล่อนรีบเช็ดน้ำตา หลังจากนั้นหล่อนก็อุ้มหลินเหิงขึ้นมา ท่านอาจารย์ไม่ใช่แบบนั้นหรอกศิษย์พี่รอง ศิษย์พี่รองหลินเหิงยังร้องไห้อยู่เลย หลังจากนั้นหลินเหิงก็ถูกพาตัวไปโดยม่อชิงจู ไปเย่าหวินมองเธอ เงียบไปครู่หนึ่ง ดูสับสนอยู่บ้าง ทูหนี มีอะไรเรากลับไปคุยกันก็ได้ ไม่ต้อง ข้าบอกแล้วไง ข้าไม่ใช่ศิษย์ของท่านแล้วเสียงของเธอมั่นคง ไปเย่าหวินจ้องมองเจ้า แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า หรือเจ้าคิดจะทรยศสำนักของข้า เฉินทูก็จ้องมองไปเย่าหวิน โดยไม่ถอยหลังแม้แต่น้อย อาจารย์ที่นำคนมาล้อมข้าศิษย์ท่านไม่รู้สึกว่ามันน่าขันถึงขีดสุดเชียวหรือ งั้นท่านจงให้เหตุผลข้าสักข้อที่จะไม่ทรยศสำนักศิษย์อะไรนะ ล้อมศิษย์น้อง ผู้อาวุโสผู้ดูแลกฎและศิษย์คนอื่นๆ ต่างก็ตกตะลึง ดูเหมือนจะรับรู้ได้ถึงสายตาที่ผิดปกติของทุกคน สีหน้าของไปเหมามู่หยุนก็ดูไม่สู้ดี นางไม่อาจโต้แย้งได้ แต่นางไม่ต้องการหน้าตาหรือ เรื่องนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับนาง ตัวนางคนเดียวตัดสินใจไม่ได้ งั้นข้าไม่เห็นด้วยอย่างเด็ดขาด และในขณะเดียวกัน จะจับเจ้า พาตัวเจ้าไป เจ้าขัดขืนไม่ได้หรอก เพราะตอนนี้เจ้ายังไม่ใช่คู่มือของไปมาหวิน ไม่คิดให้ดีคงไม่ได้แล้ว บนยอดเขาไปเย่าหวินพาเจ้ามาที่นี่ นางกลับชาติมาเกิดพร้อมความทรงจำ ก็คือจักรพรรดินีที่กลับชาติมาเกิด นางรู้ดีถึงศักยภาพที่น่ากลัวของเจ้า ทูเอ๋อทำไมเจ้าถึงแข็งแกร่งขนาดนี้ ตอนนี้นางเพิ่งจะรู้สึกตัว นางสนใจศิษย์คนนี้น้อยเกินไป มันเกี่ยวอะไรกับเจ้า เจ้าไม่มีสีหน้าเลย เจ้าสามารถฝึกฝนใหม่ได้ ธรรมชาติมีโชคชะตาของมันเอง เป็นหอคอย ชื่อว่าหอบริโภคเทพสมบัติ สามารถค้นหาและดึงดูดสมบัติได้เองโดยอัตโนมัติ ทุกวันแค่ตื่นนอนขึ้นมาเก็บสมบัติก็พอ ก็กลับชาติมาเกิดพร้อมฉัน ชาติที่แล้ว ทรัพยากรและความช่วยเหลือที่ฉันให้พวกมัน ก็มาจากหอคอยเทพคุ้มครองหมู่บ้านทั้งนั้น ไม่พูดถึงมันแล้ว ถือว่าเอาไปให้หมาแดกก็แล้วกัน แน่นอน ถึงแม้ชาตินี้ไปเย่าหวินจะคิดฆ่าฉัน เจ้าก็สามารถกลับออกมาได้ทั้งตัว ยังโกรธเคืองอยู่หรือ เจ้าทำกับนางแบบนั้นครั้งแล้วครั้งเล่า ไปเย่าหวินก็ไม่พอใจหรอกซือฟูรู้ว่าในใจเจ้าอัดอั้น แต่นี่ไม่ใช่ว่าได้เกิดใหม่แล้วหรือ เจ้ายังไม่ตายไม่ใช่หรือ พวกเรารุมล้อมฆ่าเจ้า แกก็อยากจะฆ่าพวกเราเหมือนกันหรือ ถือว่าหายกันไปเถอะ คิดซะว่าทุกอย่างเป็นแค่ความฝันไม่ดีกว่าหรือ แค่จะฆ่าแกนิดหน่อยเอง ท่าทีชาติที่แล้วที่แกมีต่อพวกเขาหายไปไหนหมดแล้ว แกไม่อยากพูดไร้สาระแล้วสินะ ฝันเหรือ มีบางอย่าง เสียไปแล้วก็คือเสียไป ไม่มีโอกาสแก้ตัว แม้จะเป็นแค่ความฝัน เพราะว่าท่านประมุขปลอดภัยแล้ว ข้าขอตัวก่อน พูดจบ เจ้าก็หันหลังเดินจากไป ไปเย่าหวินจะฆ่าเจ้าหรือไม่ฆ่าก็ไม่รู้ แต่ชาติที่แล้วเจ้าได้ตัดขาดกรรมและวาสนาต่อกันแล้ว ด้วยสองดาบนั้น ส่วนผลของดาบที่สามยังไม่ได้เก็บเกี่ยว ดังนั้น เจ้าจึงอยากกักขังไปเย่าหวินทรมานและรังแกนาง น่าเสียดายที่พลังในปัจจุบันยังไม่อำนวย มองแผ่นหลังของเจ้า ไปเย่าหวินโกรธจนกัดริมฝีปากแดง ชาติที่แล้ว ถึงแม้พวกเขาจะไม่ได้ยิน แต่โชคดีที่ฉันได้อธิบายให้เธอฟังแล้ว นี่คือความเคารพขั้นพื้นฐานที่สุดของศิษย์ที่มีต่ออาจารย์ ผนึกเรียบร้อยแล้ว เฉินทูหนีไม่รอดแน่ ส่วนเฉินทูก็ไม่ได้สนใจ ที่นี่ หยุดผมไม่ได้หรอก อย่างไรก็ตาม ก็กลับเจอปัญหาที่ลูกขี้เกียจอธิบายแม้แต่คำเดียว หรือแค่เพราะหล่อนไม่เชื่อใจลูกก็ไม่จำเป็นต้องอธิบายงั้นหรือ รู้ทั้งรู้แบบนี้ ยังปล่อยให้หล่อนรู้สึกว่างเปล่าในใจ ไปไปเลย ข้าจะดูว่าลูกจะไปไหนได้ ทั้งภูเขาก็ถูกหลินเหิงนางนั้นปิดล้อมไว้หมดแล้วม่อชิงจูกลับมาจากซื่อกัวไหนม่อชิงจูเห็นพี่ชายดูเหมือนจะไม่เห็นนาง เดินผ่านนางไปเลย จึงรีบร้องเรียกศิษย์น้อง แต่กลับพบว่าพี่ชายยังคงไม่สนใจนาง จึงรีบวิ่งตามไปศิษย์น้อง เจ้าพูดอย่างหมดความอดทนว่าข้าไม่ใช่น้องชายของเจ้า การที่เจ้าเรียกข้าแบบนี้ทำให้ข้ารู้สึกขยะแขยง เมื่อม่อชิงจูได้ยินดังนั้น ความโกรธก็พวยพุ่งพุ่งขึ้นในใจ เฉินตู่ข้ารู้แล้วว่าข้าผิด ทำไมเจ้ายังไม่ยกโทษให้ข้าอีก เพียงเพราะชาติที่แล้วพวกเรารุมทำร้ายเจ้าอย่างนั้นหรือ มันจะลบความสัมพันธ์พี่น้องของเราได้จริงหรือ ยิ่งกว่านั้นเธอก็ลงมือกับพวกเราแล้วด้วย และตอนนี้เธอยังไม่ตาย ทุกอย่างยังแก้ไขได้ เธอรู้ตัวแล้ว ทำไมนายยังยึดติดแบบนี้อีก ฮือนายหัวเราะเยาะนายกลัวฉันไม่ให้อภัยนายหรือ เจ้ากลัวว่าข้าจะอดใจไม่ไหวแล้วฆ่าเจ้าหรือ สัมผัสได้ถึงเจตนาฆ่าของเจ้าม่อชิงจูตัวสั่น และตกใจขึ้นมาทันทีแต่ตอนนี้ข้ากลัวไม่ได้เพราะข้ายังคงเป็นศิษย์พี่พูดด้วยความโกรธเฉินทูข้ายอมรับว่าเจ้าช่วยข้าไว้มากแต่ไม่มีของเจ้าข้าก็ยังบรรลุเป็นเซียนได้เกี่ยวอะไรกับข้าไปให้พ้นอย่างไรก็ตามการต้อนรับนางเป็นการกระทำที่ข้าทนไม่ได้อีกต่อไปแล้วพลังกดดันขั้นจินตั้นประตูออกมากดลงไปยังม่อชิงจูเจ้าควบรวมจินตั้นได้แล้วม่อชิงจูไม่อยากจะเชื่อไม่คิดเลยว่าหลังจากพลังยุทธของฉันสลายไปตอนนี้หล่อนจะเป็นถึงปรมาจารย์ขั้นก่อแก่นทองคำแล้วเพิ่งจะผ่านไปไม่นานเองแต่หล่อนก็เป็นถึงปรมาจารย์ขั้นก่อแก่นทองคำพลิกฟ้าพลิกดินแล้วกล้าลงมือกับศิษย์พี่หญิงผู้นี้หรืออ่ะทันใดนั้นหล่อนก็ถูกซัดกระเด็นออกไปพุ่งชนหินก้อนใหญ่เหมือนครางเบาๆกระอักเลือดสดๆออกมาดวงตาเต็มไปด้วยความไม่อยากเชื่อทำไมพลังของเจ้าถึงแข็งแกร่งขนาดนี้ชาติที่แล้วถ้านางโกรธข้าไม่กล้าแม้แต่จะเงยหน้าขึ้นยังต้องเอาทรัพยากรและสมบัติล้ำค่ามาง้ออีกให้เธอต่อยฉันระบายความโกรธเป็นฉันที่ไปต่อยเธอแต่ในวินาทีนี้เธอกลับรู้สึกถึงเจตนาฆ่าของฉันฉันกลับอยากจะฆ่าเธอคำพูดที่จวนจะเอ่ยออกไปกลับกลืนไม่เข้าคายไม่ออกด้วยความน้อยใจไม่กล้าพูดออกมาได้แต่มองเขาเดินจากไปม่อเชิงจูที่บาดเจ็บได้พบกับไปเตี้ยวหยุนอย่างรวดเร็วแต่ในตอนนี้สีหน้าของไปเตี้ยวหยุนกลับแข็งค้างผนึกของข้าเฉินทูหนีไปแล้วศิษย์ที่นางทุ่มเทฝึกฝนมาทั้งชีวิตได้หนีไปแล้วในใจของไปเตี้ยวหยุนตื่นตระหนกทันใดนั้นก็กลายเป็นแสงแล้วบินออกไปนางไม่อาจเสียศิษย์คนนี้ไปได้ถึงแม้เขาจะเคียดแค้นเธออยากจะฆ่าเธอหากไม่เช่นนั้นชาตินี้พวกเขาก็จะยังคงทำร้ายกันซ้ำรอยโศกนาฏกรรมในชาติที่แล้วเธอก็ไม่อยากจะรับรู้ถึงความเจ็บปวดนั้นอีกแต่หลังจากที่ไปถึง ไปเย่าหวินก็สำรวจไปรอบๆกลับพบว่าผนึกถูกเปิดออกเป็นช่องเล็กๆแต่เจ้าก็หายวับไปแล้วเขาทำได้ยังไงไปเย่าหวินไม่ทันได้คิดก็มองหาเจ้ารอบด้านอย่างไรก็ตามนางหาเจ้าทั่วทุกสารทิศก็ไม่พบร่องรอยและในตอนนั้นเจ้าก็ใช้ประโยชน์จากเจดีย์กลืนวิญญาณเพื่อทำลายผนึกของไปเย่าหวินจากนั้นก็ปิดบังกลิ่นอายและหลบหนีไปซื่อสัตย์และจริงใจไม่ว่าเส้นทางของเจ้าจะไกลเพียงใดลองคิดถึงชาติที่แล้วดูเรื่องราวของหินศักดิ์สิทธิ์ร้อยบุปผาในครั้งนี้เจ้าก็ยอมรับผิดแล้วแต่เจ้าก็ยังไม่ยอมออกจากนิกายเตาที่ยนต์เพราะเจ้าชอบสภาพแวดล้อมที่นี่ รวมถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเจ้าคิดว่าเจ้าสามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้อย่างแน่นอนกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ถ้าฉันพยายามมากพอดีกับพวกเขามากพอแต่ความทรมานได้สอนฉันแล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้อีกแล้วต่อให้พยายามแค่ไหนก็ไร้ค่าดังนั้นครั้งนี้ฉันจะออกไปจากที่ที่ทำให้ฉันเจ็บปวดนี้เพื่อตัวฉันเองถึงแม้ทุกคนจะคิดว่าฉันทรยศก็ตามถูกขับออกจากสำนักก็ช่างไม่สำคัญอีกแล้วตามใจและในวินาทีนี้ข้ารู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยภาระและพันธนาการทั้งหมดทั่วร่างกายรู้สึกสดชื่นอย่างบอกไม่ถูกเจ้าน้อยขอบคุณเจ้ามากที่ช่วยเหลือหอกกลืนวิญญาณคือสหายร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่ของข้าก็เป็นโชคชะตาที่ข้าได้พบเจอตอนที่แย่งชิงโชคชะตาเพื่อสำนักเต้าเทียนจงนายท่านไม่ต้องเกรงใจแล้วตอนนี้เราจะไปไหนกันครับวิญญาณในเจดีย์คุ้มครองถามมันเข้าใจในสิ่งที่นายท่านได้ประสบพบเจอมานายท่านจะไปไหน จะอยู่เคียงข้างนายท่านตลอดไป และจะรวบรวมสมบัติล้ำค่ามากมายมาถวายนายท่าน เจ้ายังคงยิ้มอย่างไม่สะทกสะท้าน พวกมันต้องการชีวิตข้าเพราะหลินหัง ไม่ลังเลที่จะล้อมข้าตอนนี้ข้าออกจากเต๋าเทียนจงแล้ว พวกเราต้องตั้งนิกายของเราเอง แล้วล้างแค้นให้สะสม เจ้ายังคิดไม่ออกอีกหรือว่าจะแก้แค้นด้วยวิธีไหน ยังไงเจ้าก็อยู่ที่นิกายเต๋าเทียนจงต่อไปไม่ได้แล้ว นายท่านใจร้ายจัง เรื่องขโมยเจดีย์กลืนสมบัติข้าเข้าใจได้ นายท่านมองทะลุทุกอย่างแล้ว การที่พวกมันรุมฆ่านายท่านทำให้นายท่านหมดหวังโดยสิ้นเชิงแล้วแบบนี้คำสัตย์สาบานของพวกมันจะมีประโยชน์อะไรอีก ถ้าหากนายท่านไม่แข็งแกร่งพอ พวกมันคงร่วมมือกันกำจัดนายท่านไปแล้วฮึนายท่าน ข้าไม่ได้เห็นท่านยิ้มอย่างมีความสุขแบบนี้มานานแล้ว โดยเฉพาะเมื่อพูดถึงพวกมัน ใช่แล้วรอยยิ้มมีไว้เพื่อตัวเอง ไม่ใช่เพื่อให้คนอื่นเห็นท่านไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้ต่อแล้วหรือ ตกลงเจ้าหอคอยน้อย เราไปหาสำนักร้างๆสักแห่งอยู่กันเถอะ แล้วเราจะอยู่กันเอง แล้วก็แข็งแกร่งขึ้น ในทวีปโบราณฮวง กู มีสำนักที่พังทลายเยอะแยะมากมาย การหาสักแห่งก็ไม่ยากเกินไป ตอนนี้เจ้าคงไม่อยากเข้าร่วมกับกลุ่มไหนอีกแล้วล่ะ ฉันไม่รังเกียจที่จะรับช่วงต่อด้วยซ้ำ อย่างรวดเร็ว ฉันก็ได้พบซากปรักหักพังของสำนักหนึ่ง ที่นี่แหละ จากนั้น ฉันก็ใช้พลังของตัวเอง เริ่มทำความสะอาดคร่าวๆ การตั้งสำนักไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่มันก็แค่เริ่มต้นที่ยากลำบากเท่านั้นแหละ สำนักเต้าเทียนจง มอเฉิงจูใช้เวลาหลายวัน ในที่สุดก็จัดการทำความสะอาดที่พักที่ถูกหลินเหิงยึดไป ตั้งใจจะคืนให้เขา จากนั้นก็ไปที่หอประชุมใหญ่ของเจ้าสำนักเพื่อเข้าเฝ้าไปเย่า ท่านอาจารย์ ที่พักของศิษย์น้อง ศิษย์เตรียมการเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องแล้วไปเย่าหวินไม่ได้หลับไม่ได้นอนมาหลายวันแล้ว ทำไมล่ะ เจ้าจะตัดขาดกับพวกเขาอย่างนั้นหรือ ด้วยความแค้นที่เจ้ามีต่อพวกเขา สักวันเจ้าต้องฆ่าพวกเขาแน่ ความกลัวในใจตอนนี้ขยายใหญ่ขึ้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ท่านอาจารย์ เราจะไปตามหาน้องชายกลับมา เซเซจะออกไป แต่ขาของนางกลับอ่อนแรง ร่างกายบอบบางล้มลงกับพื้น ใบหน้าของนางซีดเผือด ไม่ต้องหรอก เมื่อเห็นภาพนี้ ไปเย่าหวินส่ายหน้า แม้แต่ข้าก็ไม่อาจรู้ร่องรอยของเขาได้ ม่อชิงจู่น้ำตาคลอ ท่านอาจารย์ แล้วข้าต้องทำอย่างไรเจ้าคะ ตกใจอะไรกัน ไปเย่าหวินรู้ว่าม่อชิงจู่นั้นตกใจกลัวจริงๆ จิตใจของนางก็บอบช้ำแล้วด้วย ทูเอ๋อแค่เอาแต่ใจ โปรดพวกเรา ปล่อยให้เขาสงบสติอารมณ์ก่อนเถอะ พอเขาคิดได้เขาก็จะเข้าใจความลำบากของพวกเราเอง เดี๋ยวเขาก็กลับมา ยิ่งพวกเราได้เกิดใหม่แล้ว ยังมีความทรงจำอยู่ จะกลัวอะไรกับการทำให้เต่าทอนอจงกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง มู่ชิงจูดูเหมือนจะได้กำลังใจ พูดขึ้น อาจารย์พูดถูกชาติที่แล้วพวกเราล้วนแข็งแกร่ง ถ้าไม่มีเขา เต๋าเทียนจงก็ยังขึ้นไปถึงจุดสูงสุดได้ หลินหังก็ถูกจับได้แล้ว เขาไม่มีอะไรต้องโกรธอีกแล้ว รอให้เขาคิดได้ เดี๋ยวเขาก็ยกโทษให้พวกเราเอง เหมือนเดิม แต่ว่าพอหล่อนพูดจบ ทั่วทั้งนิกายเต๋าเทียนจงก็เกิดการเปลี่ยนแปลงที่แปลกประหลาด มองไม่เห็น สัมผัสไม่ได้ แต่กลับรู้สึกได้จริง ๆ เหมือนมีพลังลึกลับบางอย่างกำลังหายไป เกิดอะไรขึ้น นี่คือโชคชะตาของนิกาย ไม่ถูกต้อง ต้องเป็นเฉินถูที่ไปเข้าสำนักอื่นแล้วแน่ๆ เลยทำให้โชคของสำนักเต้าเทียนของเราสลายไปและย้ายไปที่อื่น มีแต่ความเป็นไปได้นี้อย่างเดียว เฉินถูทรยศสำนักจริง ๆ ด้วย เขาใจร้ายจริงๆ ไปเย่าหวินรู้ดีถึงความสำคัญของโชคนี้ที่มีต่อสำนักเต้าเทียน เธอพยายามอย่างเต็มที่เพื่อหยุดยั้งมัน แต่มันก็ไม่ได้ผลเท่าไหร่ พลังแห่งโชคที่แสนมหัศจรรย์กำลังเลือนหายไปค่อยๆผ่านมือเธอไป ไม่ว่าจะทำยังไงก็ไร้ประโยชน์ ทันใดนั้นเธอก็เหมือนจะเข้าใจอะไรบางอย่าง ทั้งหมดเป็นเพราะหลินหังงั้นหรือไอ้บ้านั่น ชิงจู ไปกันเถอะ ไปจัดการให้สารเลวนั่น ป่ายเย่าหวินทนไม่ไหวอีกต่อไป ยิ่งไปกว่านั้น ด้วยความรู้สึกผิดต่อเฉินทูในใจ หล่อนจึงเผลอสบถออกมา หล่อนอยากจะทรมานหลินหังเดี๋ยวนั้นเลย ทำให้มันไม่ม่อชิงจูรีบตามไป ครับค่ะ ท่านอาจารย์ อย่างไรก็ตามหลังจากออกไปข้างนอก พวกเขาพบว่าในช่วงเวลาสั้นๆ สำนักเต้าเทียนจงทั้งหมดได้เปลี่ยนไป พลังแห่งโชคลาภของสำนักรั่วไหลออกไปไม่หยุด พลังวิญญาณก็เริ่มอ่อนแอและเหือดแห้งลงเรื่อยๆ ป่ายเย่าหวินย่อมรู้เรื่องนี้อยู่แล้ว ก็ไม่ได้พูดตรงๆ หลังจากนั้นอาจารย์และศิษย์ทั้งสองก็มาถึงซื่อกัวไหน ตอนนี้หลินเหิงกำลังถูกลงโทษด้วยสายฟ้า ผิวของเขาเริ่มไม่เกรียม ทำไมถึงเกิดใหม่ หลินเหิงยังคงโวยวายด้วยความโกรธ ทั้งหมดเป็นเพราะเฉินทู ถ้าไม่มีเขาเรื่องทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไร พอได้ยินแบบนั้นไปเย่าหวินก็โกรธจนตบหลินเหิงเข้าให้ ไอ้โง่ จนถึงตอนนี้แกยังไม่สำนึกอีก ไอ้สารเลว คนที่ควรตายคือแก ม่อชิงจูก็โกรธเช่นกัน ฟาดแส้ลงไปไม่กี่ที หลินหังก็หนังทะลอกปอกเปิกแล้ว การรุมทำร้ายที่ไม่ทันตั้งตัวทำให้หลินเหิงร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด ท่านอาจารย์ศิษย์พี่หญิงรองไม่เป็นแบบนั้น ทั้งหมดเป็นแค่ความฝัน ใช่แล้ว มันคือภาพลวงตา แค่จะมาล่อลวงพวกเจ้า ฮึนิสัยเสียไม่เคยเปลี่ยน ทำตัวเองแท้ๆ มาถึงขั้นนี้แล้วเจ้ายังจะมาหลอกลวงพวกข้าอีก แน่นอนว่าป่ายเย่าหวินไม่เชื่อคำพูดของคนดื้อรั้นทำให้ศิษย์น้องต้องออกจากเตาทนจง เจ้าสมควรตาย ม่อชิงจูก็เหมือนกลายเป็นคนละคน ไม่สนใจคำสรรเสริญว่าเป็นเซียนจากปากผู้คนเลย ภาพลักษณ์ของคนคลั่งที่ระบายความโกรธในใจ ไม่นานหลินเหิงก็สูญเสียรูปลักษณ์ของมนุษย์ไป กลายเป็นคนสู้ผอมและเสื่องซึม ท่านอาจารย์ ศิษย์พี่รองฟังข้าอธิบายก่อน เมื่อเขาถูกทุบตีจนหมดสติ ป่ายเย่าหวินและม่อชิงจูก็จากไปใช้เวลาหลายวัน ในที่สุดข้าก็จัดหาที่พักได้เรียบร้อย เรียกว่าสำนักเขาพาว สั้นพึ่งใครก็ไม่เท่าพึ่งตัวเอง ตัวเองนี่แหละคือที่พึ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของตัวเอง ยอดเยี่ยม นอกจากนี้ เจ้าก็ได้ใช้โชคชะตาของตัวเอง เสริมพลังโชคชะตาของสำนัก สร้างสายสัมพันธ์แห่งเหตุและผล เหมือนเป็นสัญญาใจอย่างหนึ่ง แค่มีเจ้าอยู่ที่นี่ สำนักเขาเขาซานคงไม่แย่เกินไป ข้าคงจะหาศิษย์ที่มีพรสวรรค์ได้บ้าง แล้ววันหนึ่ง สำนักเขาเขาซานจะโด่งดังไปทั่วแดนโบราณ อารมณ์ดีขึ้นแล้วสิ หลินหัง เจ้าคิดหาวิธีฆ่าหลินเหิงแล้วสินะ รวมถึงชาติภพก่อนๆของเจ้าข้าก็จะไม่ปล่อยให้รอดไปแม้แต่คนเดียว จากนั้นเจ้าก็ไม่สนใจ เจดีน้อย ให้ข้าดูหน่อยว่าช่วงนี้เจ้าดูดซับสมบัติอะไรมาได้บ้าง ว่าแล้ว เจ้าก็ก้าวเข้าไปในมิติภายในเจดีย์กลืนวิญญาณ ใจกลาง เม็ดยาสีขาวบริสุทธิ์ลอยอยู่กลางอากาศ ยังส่งกลิ่นยาหอมฟุ้ง แค่สูดดมเข้าไปก็เหมือนจะรักษาจิตวิญญาณได้ รู้สึกสดชื่นอย่างยิ่ง ที่แท้ก็คือจิ๋วเป่าหลิงหลงตันข้าคุ้นเคยกับสิ่งนี้ดี เพราะเดิมที่ยาเม็ดนี้เตรียมไว้ให้สู้สวีเตาตอนนี้ไม่จำเป็นแล้ว ข้าเก็บไว้กินเล่นก็ได้ แต่ว่าเสี่ยวถา ก็เกิดใหม่แล้วนี่ อาเทมที่เจ้าดูดซาบไปเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไม่ได้เหรอ ข้ารู้สึกว่ามันไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย เจ้าน่าผ่านมันมาแล้วนะ นายท่าน ผมพยายามอย่างเต็มที่แล้ว เจ้าหัวเราะเย้ยหยัน ข้าไม่แคร์หลังจากเก็บยาก้าวสมบัติวิเศษแล้ว เจ้าก็นั่งลงตรงนั้น ตอนนี้ควรจะทะลวงระดับพลังได้แล้ว จากนั้นเจ้าก็หยิบยาสมุนไพรและทรัพยากรต่างๆออกมา เพื่อกลั่นและดูดซับพร้อมกับฝึกฝนวิชาจักรพรรดิไร้เทียมทานของตน ตำราฝึกวิชานี้ก็ถูกดูดมาโดยหอคอยเทพธรณีประจำหมู่บ้าน ไม่รู้ที่มาที่ไป แต่ไม่อาจปฏิเสธได้ถึงความแข็งแกร่งและน่ากลัวของมัน ในพริบตา เวลาก็ผ่านไปกว่า1 เดือนแล้ว ขอบเขตพลังของเขากลับไปถึงระดับขั้นแก่นทองคำขั้นที่ 5 ในตอนนี้ ทันใดนั้น เจ้าสัมผัสได้ถึงพลังปราณที่กำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้สำนัก หรือว่าจะมีธุระอะไร มีนักพรตต้องการเข้าร่วมสำนักเขียวซานจานจงของเจ้า เยี่ยมเลย รีบลุกขึ้นไปดู แต่เมื่อได้เห็นนางผู้นั้น เจ้ากลับอยากฆ่านาง